Golem Rock เจอกับ Golem Rock ครับ อะไรนะ อะไร โอ้ ซิ่งจัด โอ้โห เสียงแน่นมาก อุ้ย เออ Shark Scale เจอกับ Phoenix Rudder ครับ โอ้ย ถ้าเมื่อกี้โดนนะ แต่มันไม่โดนนี่สิ Gold Circle เจอกับ Impact Day ครับ อุ้ย Gold Circle เจอกับ Phoenix Rudder ครับ Golem Rock เจอกับ Golem Rock ครับ